สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ เป็นพลังงานรวมแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ค่ะ ทั้งลัคนาและราศี นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ ที่โดดเด่นขึ้นมาเลย หรือว่าเป็นคนทางไกล รักทางไกลนะคะ อ่า อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือว่า เอ่อ บางท่านบางคนนี่หยุด หยุดนิ่งไปเลยนะ ความสัมพันธ์นะ หยุดความสัมพันธ์กันไปกระทันหันนะคะ หรือเป็นความรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากอยู่ในนั้นนะคะ อืม อาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ รักทางไกล ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ก็ได้นะ อืม มีการยุติความสัมพันธ์กันไปกระทันหันนะคะ เอ่อ ปัญหาความสัมพันธ์นะคะ ตำแหน่งปัญหาความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย นกรู้สึกว่า จริงๆ ยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตไปได้เนาะ แต่ก็เหมือนมีความสับสนนะคะ ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ง่ายนะ มีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของระยะทางนะคะ เวลาการเงินก็ได้นะ ที่มีผลกับความสัมพันธ์ เดี๋ยวนกขอขยายเจ็ดดาบหน่อยนะคะ เด็กถือเหรียญ คือตอนนี้คุณอาจจะรอการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่นะคะ อืม ตัวคุณเองนะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะ อยู่กับตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงนี้ อ่า อาจจะมีคนเข้ามาชอบมาคุยมาถูกใจคุณด้วยนะ ในช่วงนี้นะ โอเค มาดูกันต่อนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่ชาวราศีสิงห์นึกถึงเขาเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญ อืม สิบดาบ โอ้ King of Cup ถ้าเขารักใครสักคนหนึ่งเขาก็ยังรักอยู่นะคะ ยังรักแล้วก็ยังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ใน ในบางความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไปแล้วนะ หรือตอนนี้เขายังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นนะ มีเสน่ห์สุภาพอ่อนโยนมากๆนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านออนไลน์นะคะ เครื่องมือสื่อสารนะ อ่ะ นกรู้สึกว่าคุณยังสำคัญสำหรับเขามากๆเลยอะ แต่เขาก็ไม่รู้เลยว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมนะ เขายังเพ้อฝันเกี่ยวกับคุณ คุณยังเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาปรารถนานะคะ เอ่อ เขายังรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารอคอยมาตลอดนะคะ แต่เจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มัน มันยากนะคะ มันไม่ง่ายเนี่ย เขาก็คิดนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหมนะคะ เขาเหมือนกับอยากมาเจอคุณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อืม ยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยู่นะ คนคนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณคือ เอ่อ ความสุขของเขานะคะ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะ คนคนนี้ เขายังรักคุณยังปรารถนาคุณมากๆนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวคุณเอง ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขานะคะ The High Priestess สองถ้วย คุณยังรักเขาอะแต่คุณน่าจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกนะ เขาก็อาจจะคาดเดาคุณไม่ออกนะคะ คนคนนี้นะ คุณก็ดูคาดเดายากนะคะ ดูลึกลับซับซ้อนนะ ตัวคุณอะ อืม หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ได้ชัดเจนเนาะ หรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยรู้กันอยู่สองคนก็ได้นะ รู้สึกว่าเขาอะคาดเดาคุณไม่ออก อืม คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณยังรักเขาค่ะ คุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่นะ คุณยัง คุณยังรักแล้วก็มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับเขานะ The Emperor แต่คุณก็อีโก้สูงนะ คุณก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เอ่อ มีชาวราศีเมษเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการอ่ะ คุณเป็นคนที่ฟอร์มคุณก็มีนะคะ อีโก้สูง แล้วก็ เอ่อ มี มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมั่นใจในตัวเองนะ ตัวคุณมีความมั่นคงให้กับเขานะ เดวิลยังรักยังเสน่หานะคะ คุณยัง เอ่อ ตกอยู่ใต้พันธนาการของเขาอยู่นะ คุณยังรักเขานะคะ ยังเสน่หามีแรงดึงดูดกับเขาอยู่ ตัดเขาไม่ได้นะคะ ขอดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาวราศีสิงห์ อ่า หนึ่งถ้วยเขายังรักคุณนะ หนึ่งเหรียญคุณคือสิ่งที่มีค่านะคะ ความรักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจนะคะ เขาให้คุณหมดใจนะ หนึ่งเหรียญเนี่ยก็คือคุณเป็นคนที่มีค่า มีคุณค่าสำหรับเขานะคะ ในสายตาเขานะ The Fool เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะ Strength นะ ชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ ตัวคุณและเขาเนี่ย อาจจะมีความแตกต่างกันเนาะ ต่างกันด้วยวัยภาษานะคะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ ไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะ กับเขาก็ได้ เวลาที่แตกต่างกันก็ได้นะ แต่เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขาผูกพันกับคุณนะ แล้วก็ อยากกลับมา อยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะ สิบดาบ ถ้าคุณมีการจบกันไปแล้วเนี่ย เขาอยากที่จะพยายามอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตอนนี้เขาก็การที่เขาไม่ได้คุยกับคุณนะ เขาเจ็บปวดนะคะ เขาก็ไม่ได้เจ็บ น้อยกว่าคุณนะ เนี่ย แปดเหรียญเขากำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะ หาเงินอยู่ทำงานของเขาอยู่นะ เขายังอยากพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ขอดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อ อ่า สามเหรียญนะคะ การติดต่อสื่อสาร การได้พูดคุยกันค่ะ อ่า คิงถือ ไม้นะคะ Devil เอ่อ เดทนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนในเครื่องแบบหรือว่าเป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลก็ได้นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ มีชาวราศีพิจิกมังกรนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม สิ่งที่เขาจะทำอ่ะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมาเนาะ คุณอาจจะหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วจบกันไปแล้ว แต่คนคนนี้ยัง ยังตัดคุณไม่ได้นะคะ เขายังคิดว่าคุณและเขาคือคู่กันอยู่นะ อ่า คุณยังเป็นคนที่เขาปรารถนาและคุณก็เช่นกันยังปรารถนาเขามากๆนะคะ ยังรักนะคะ ยังรู้สึกดีต่อกัน เขายังคิดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาอยู่นั่นเองนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ พัฒนาการความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์พัฒนาการค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้าง The Magician นะคะ The Empress เจ็ดถ้วยนะคะ แปดดาบ ไนท์ถือกระชา คนคนนี้นะ คนคนนี้เขาคิดฟุ้งเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลานะ แนวโน้มความสัมพันธ์เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาจะเคลียร์ตัวเองจัดการปัญหานะคะ หรือ ที่มันเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เคลียร์จัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ รีบมาหาคุณเลยนะ คนคนนี้นะ เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณแล้วนะ คุณเป็นสุดที่รักของเขานะคะ คุณเป็น คนที่น่ารัก เป็นคนที่เขาปรารถนานะคะ เป็นคนที่กุมหัวใจเขาเอาไว้อะนะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย The Star นะ เขาจะกลับมาเยียวยาความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งคุณและเขานะ จะได้กลับมาเยียวยาหัวใจกันนะ อ่า นกมองว่าสิ่งที่เขาจะทำคือเขาน่าจะทำทุกอย่างอะเพื่อคุณอะนะ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเขานะ อ่า ขอดูนะคะว่า ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ อ่า เก้าถ้วย ไพ่บอกว่าให้คุณมีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเองชิลๆ มีความสุขไปเลยนะคะ อย่าคิดมากนะ แล้วก็ เด็กถือไม้คุณอาจจะต้อง โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองนะคะ Justice นะ คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ ความถูกต้องนะ แปดถ้วยนะ คนที่ห่างหายจากคุณไป หันหลังให้กับคุณไปเนี่ยนะ เขาจะกลับมานะ จะกลับมาชัดเจนกับคุณ กลับมา เอ่อ มั่นคงกับคุณนะคะ มาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนนะ ในความสัมพันธ์นี้ดูขึ้นสิบเหรียญว้าวนะ คุณและเขานะคะ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะคะ อ่า คนคนนี้นะ ยังไงเขาก็เลือกที่จะมีคุณนะคะ คนคนนี้จะกลับมานะ สร้างครอบครัวกับคุณนะ นี่คือสิ่งที่ เขา คิดนะคะ แล้วก็จะทำนะ ไพ่บอกว่าคุณและเขามีพลังงานของความเป็นคู่กันสูงมากนะ คู่กันแล้วก็อาจจะไม่แคล้วกันนะคะ ยังไงก็น่าจะกลับมานะคะ ลงเอยกันระหว่างคุณและเขา ไม่ว่าจะห่างไกลกันแค่ไหน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนนะ คุณและเขายังมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ กลับมาครั้งนี้นะ ความชัดเจนนะคะ ความถูกต้อง ความยุติธรรมคุณจะได้รับนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ